สวัสดีครับ เข้าสู่ ช่องทันจังนาโม ปากแปร วันนี้ก็มาทำธุระที่หนองบัวแดง อำเภอหนองบัวแดงนะครับ ก่อนจะเข้าไปในตัวเมืองมันมาจากชัยภูมิ ก็ต้องผ่านผาเกิ้ง ก็จะพอดีผมก็เลยแวะ ไหว้ ปู่ด้วงย่าดีครับ นี่นะครับอยู่ข้างหลังครับศาลนี่ข้างหลัง ปู่ด้วงย่าดี เป็นทางผ่านระหว่างอำเภอ เมืองชัยภูมิ ขึ้นมาหนองบัวแดง อยู่บนเขาครับอยู่บนเขา ครับข้างหลัง ครับ ทางหลังนี่คือรถขึ้นมาจากชัยภูมิ ส่วนข้างหลังนี่ไปหนองบัวแดงครับ หลังขึ้นหนองบัวแดง จะพาไปดูศาลปู่ศาลย่านะครับ อันนี้ข้างหน้านะครับศาลปู่ศาลปู่ย่า ปู่ด้วงย่าดี ครับ นี่นะครับ ทางผ่าน จะมีอยู่ตรง ถนนนี่ครับเป็นปู่ด้วงย่าดี ของ อยู่บนเขาเลยครับผาเกิ้งอยู่บนเขาผาเกิ้ง ปู่ด้วงย่าดีครับ ปู่ด้วงย่าดี รถขี่ไปผ่านมาก็จะบีบแตรให้กัน เจี๊ยบลอตเตอรี่มาเจี๊ยบ ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่มาลอตเตอรี่ ครับรถมาจากชัยภูมิ พอเขาลงมาเขาจะบีบแตร โอ้ ขายลอตเตอรี่ไม่ได้ลุง มีลอตเตอรี่ขายบ่ เหรอเอารางวัลที่หนึ่งอะนะ เจี๊ยบเอารางวัลที่หนึ่งเจี๊ยบ โอ้ต้นไม้ใหญ่ครับต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ มีลอตเตอรี่มาขายด้วยครับ รางวัลที่หนึ่งนะลุงมีนะ
ครับ
ถ้าไม่มีคืนได้ไหม
ขึ้นมาได้
<laughs> แล้วในกระเป๋าผมเนี่ยมีอยู่หลายฉบับเหมือนกันเนี่ยผมเอา turn ได้ไหมแบบ เอามา turn ลุงอ่ะคือมันไม่ถูกไง
โอ้
เอามา turn ของ
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
โอ้ น่าจะได้นะลุงเนาะงั้น เป็นส่วนลดก็ได้ก็ยังดี ขายอยู่แถวนี้นะครับหรือไง
ครับ
แล้วทุกทีมาไม่เห็นลุงเหรอ
ผมก็สิมาแวะไหว้ปู่ย่าแล้วก็ผมก็สิลงไปอีก
อ๋อ
นะ
โอ้รถใหญ่
วันพุธผมสิมานั่งอยู่นี่เลยเป็นประจำ
วันพุธ
ครับ
อ๋อ
เพิ่นมาเลี้ยงปู่ย่านะ
อ๋อ
เพิ่นเลี้ยงจังใดนี่ตายามเพิ่นเลี้ยง
โอ้แล้วแต่เฮาสิบนครับ
อืม
บน
บน
ถ้าเฮามาบอกเรา90เราซื้อเฮาก็จุดธูปดอกเดียว บอกเรา ให้น้ำคุ้มของปกปักรักษา
อืม
เฮาก็บอกถ้าเฮามาเส้นเฮาก็จุด เฮาสิว่าสิเอาหมูเอาไก่เอาหยังก็ว่าแล้วแต่
โอ้เป็นหมูเป็นไก่ก็ได้
อืม
ครับ
อ๋อ
นั่นแหละ แล้วก็เฮาก็จุดธูป9 ดอกแล้วเฮาก็ปัก
อืม
แล้วก็ปักหัวหมูน้ำ
ว่าเพิ่นนั่น
ครับ ครับ
ไหว้แล้วอันหมากไม้
ถ้าเฮามาเซ็น เพิ่นนะ
ครับ มาทีไรก็เห็นแต่มีแต่ผลไม้ไงไม่เคยเห็นหัวหมูอะไร
ครับ
ก็เลยว่าเอ้เพิ่นให้ไหว้
อุ้ย เพิ่นมาไหวแล้วเพิ่นก็เอากลับคืนไปเฮ็ดกินซั่นแหล้ว
อ๋อ
อันยาขวด ได้เอามาหลายๆแล้วขวดก็เพื่อนมาโน่มาเอา
มีนาตั้งมานานยังศาลเนี่ย
อุ้ยนานแล้วครับ
เหรอ
เพิ่นมีบ้านเลขที่บ่ตา
จักว่า
<laughs>
เออเพิ่นมีบ้านเลขที่บ่
ท่านก็พศเท่าไหร่
แต่คือบ่มีอันพศบ่เลขที่ตั้ง
แล้วตรงนู้นน่ะตรงนู้นใช่ศาลเดียวกันไหมลุง
ครับนั่นมันเป็นศาลใน ตั้งไม้นี่นี่ศาลเดิมเลยนี่
อ๋อนี่ศาลเดิมเลยของปู่ด้วงยาดี
ครับ มีคนที่มาต่อเติมจังซี่ก็บ่ได้
ทำไมครับ
มันผิดเองอหย่างเพิ่นระเบียบของ หมดนั่นเพิ่น มีคนมาต่อแล้วเด้อนี่
อ๋อตอนแรก
ผมออกไปครับเพิ่นก็มั่งออกคือเก่า
อืม
เพิ่นบ่ให้เฮ็ด
ครับ
หลวงน่ะบอกว่าให้เฮ็ด
ครับครับครับ
อืม มีเคยเข้ามาขออะไรแบบใหญ่ๆไหมไม่ได้เคยมีไหม
มีครับมี
อ๋อเราได้ด้วยเนาะ
ครับ ได้แล้วก็มาเลี้ยง แล้วนั่นแหละ
อืม ปู่ด้วงยาดี เอาไปดูไหมรางวัลที่หนึ่งอะ
ครับเบิ่งเลยถ้าเขามีโซ่เอาตัวไหนก็ได้
อืม โอ้รถวิ่ง ผมจ่าจะไปไหนกัน จะไปไหนกันจะไปไหนกัน ไปทางเดียวกันมันไปด้วยกันเด้ โอ้ต้นไม้
ออกจากโรงพยาบาลน่ะมา ไถโรงพยาบาลแล้วก็มา
เลขอะไร
เออแต่มันก็มีเลขเก็บอยู่
มีเอา
แล้วเลขเก็บด้วย
เลขเด็ดเลขเด็ดเลขดัง เนี่ยหาไปหาเลขปู่เลยไปดูที่เรามาถวายอะเลขอะไร
เลขอะไร
ที่เราถวายไป
เขาไหวอะไรเมื่อกี้ก็เปิดน้ำกับมันนี้
ถวายมา
ไม่มี
เอาไปดูเลขใต้ฝาน้ำไง เลขใต้ฝาน้ำเราที่เรามาถวาย
โอ้โห
เฮ้ ย
เอามันก็ต้องมีนะลุงเนอะ
ลองไปดูดิ
เดี๋ยว ผมจะทักสิบล้อนะลุง มันไปวิ่งอะไรกันนักหนา ฮัลโหล ฮัลโหลไหนกันนักกันหนา เจ้านี่เนาะ ขึ้นเขาด้วย โอ้ เอา เป็นขบวนแล้วเป็นขบวน โอ้ ดูขึ้นเขาครับขึ้นเขา มาทางเดียวกันไหมไม่ไปด้วยกัน โอ้เนพระธาตุครับพระธาตุข้างหลัง เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวผมมาผมจะขึ้นไปข้างบนดีกว่า จุดชมวิว บนเขาครับ อันนี้มาแวะศาลปู่ด้วงย่าดีก่อน ไปก่อนไปก่อน เลยลูกพี่ โอ้ ไปรอดไปรอด เดี๋ยวเราก็ตกใจเลยครับ เห็นเขาบีบแต่ฮะ นี่วะ
เลขเก็บ
เอาช่วยลุงไหม
คือเลขเก็บ
เดี๋ยวขอดูหน้าลุงก่อนเดี๋ยวงวดหน้าถูกวันที่หนึ่งผมจะกลับมาหาลุง
ลุงยิบให้หนูแน่
เนาะ
หนูอันนี้เอาเลขนี่ก่อน
ผมมาบ่อยมาเส้นนี้มาบ่อย
ลุงยิบให้หนูแน่
เอาสองใบใบหนึ่งครับ
เอาสองใบก็ได้จ้ะ
คลิปนี้ก็ไว้สำหรับแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ซับตะไคร้ให้ด้วยนะครับอะไรผิดพลาดไหนไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ